มาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันบ้างค่ะช่วงนี้นะคะฝนตกลงมาอย่างหนักกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาเตือนเลยนะวันที่สองถึงวันที่สิบสิงหาคมอาจจะมีฝนตกลงมาตลอดด้วยทางนี้เองเนี่ยทางด้านของเครื่องจักรกลต่างๆทางด้านของปภ.ต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้ว
ถูกต้องค่ะ อ่าต้องมีการเตรียมพร้อมนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมค่ะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะเขารับมอบเครื่องจักรกลสาธารณภัยเพื่อเตรียมพร้อมกับการปฏิบัติในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ นี่ค่ะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่บริเวณลานสุพรรณิกานะคะหน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีทางด้านของนายขจรเกียรติรักพานิชมณีค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีท่านเป็นประธานในพิธีส่งมอบแล้วก็รับมอบเครื่องจักรกลสาธารณภัยเพื่อเตรียมพร้อมในการปฏิบัติปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะโดยมีส่วนราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะ
เนื่องด้วยปีที่ผ่านมานะคะมีสถานการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีหลายพื้นที่ค่ะเพื่อให้จังหวัดเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยรวมไปถึงสามารถให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะคะกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจึงได้มีการจัดเครื่องจักรกลสาธารณภัยเพื่อการปฏิบัติงานประจำจังหวัดอุทัยธานีโดยมีรายการเครื่องจักรกลสาธารณภัยพร้อมกับอุปกรณ์นะคะประกอบไปด้วยสี่ประเภทด้วยกันจำนวนแปดรายการนะคะหนึ่งเลยค่ะนั่นก็คือรถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยพร้อมกับอุปกรณ์จำนวนหนึ่งรายการสองค่ะรถประกอบอาหารแล้วก็อุปกรณ์จำนวนหนึ่งรายการสามค่ะเรือท้องแบนพร้อมกับเครื่องยนต์จำนวนสี่รายการและสี่ค่ะเครื่องสูบน้ำขนาดท่อตรงสิบสี่นิ้วอีกจำนวนสองรายการด้วยกันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นการเตรียมความพร้อมเพราะว่าเขามีประสบการณ์ไง
ค่ะ
จากปีที่ผ่านมาเนี่ยพอไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมหรือว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นเนี่ยพอเกิดอุทกภัยหรือว่าภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีการเตรียมเครื่องจักรกลต่างๆไว้ให้พร้อมเสมอสำหรับการใช้งานเนี่ยถือว่าเป็นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ถูกต้องใช่ค่ะ
ของพี่น้องประชาชนนะคะก็อุ่นใจและการแทนพี่น้องจังหวัดอุทัยธานีนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รถพวกนี้พร้อมแล้วที่จะเข้าไปช่วยเหลือคุณอย่างทันท่วงทีแน่นอนนะคะ
ใช่ ค่ะ